ขมิ้นของเราในการที่ได้จัดงานครั้งนี้ครับผม
ใช่แล้วครับต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณท่านมากทีเดียว
ครับก็
สำหรับบทเพลงที่ผ่านไปจริงๆน้องอาจารย์รู้จักเพลงไหม
โอ้โหผมลืมอายุไปเลยเมื่อกี้นี้ชอบเต้นชึบชึบโอ้โห
ใช่ไหม เพลงให้หญิงลี
สนุกดูลูกๆมีความสนุกก็
ล่าสุดได้เป็นหญิงลีที่เป็นฮิตที่สุดนะครับฝากหัวใจและเบอร์โทรไว้ให้ดูแลรักษานะครับแล้วพี่
ครับ ครับ อ่า อย่าลืมเบอร์โทร
เอ เอฟก็เป็นขวัญใจน้องๆอย่าลืมนะครับพี่
ครับ
เอ เอฟ ก็มาเยี่ยมน้องๆทั้ง ชุมชนของเราแล้วก็มาที่บ้านคุณมิ้นใหม่นะครับบอกข่าวข่าวซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีทั้งในเรื่องการแสดงออกแล้วก็น้ำใจที่มีต่อน้องๆความน่ารัก
ครับ หลายท่าน
คนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดด้วยอาจารย์ทรงศิริมาแล้วก็ผู้ในการ
ที่มาถึงแล้ว เอาเชิญครับเรียนเชิญครับ
นกมินนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ กล่าวยินดีกับพี่น้องสักเล็กน้อยครับผม
เรียนท่านคณะกรรมการมูลนิธิบ้านนกขมิ้น สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆชาวบางกะปิที่รักทุกคนนะคะ ครูในนาม โรงเรียนบางกะปิ ครูเป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปดูแลการ ให้บริการอาคารสถานที่กับชุมชนในงานวันนี้ถ้าไม่ใช่มูลนิธิบ้านนกขมิ้น ก็คงจะไม่ให้ใช้สถานที่ เพราะว่าการที่บุคคล จากแหล่งต่างๆมาที่โรงเรียนเราเนี่ย ปัญหามันจะเยอะเพราะว่าเรามีอาคารหลายที่ มีแหล่งที่นักเรียนจะต้องแอบไปทำอะไรกันตรงนั้นตรงนี้ และที่สำคัญพรุ่งนี้ โรงเรียนบางกะปิจะมีการประชุมผู้ปกครองฉะนั้นขอฝากลูกๆและท่านผู้ปกครองนะคะ เมื่อ รับประทานอาหารแล้วช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย นะคะคนจำนวนเยอะ